ดินแดนหัตถกรรม เลิศล้ำผ้าฝ้ายทอมือ เลื่องลือบาติกมัดย้อม งามพร้อมประเพณี ของดีลำไยหวาน สืบสานตำนานไทยยอง แผ่นดินทองของหริภุญชัย ผ้าฝ้ายทอมือ คือผลิตภัณฑ์เด่นของอำเภอป่าซางและจังหวัดลำพูน แหล่งทอผ้าฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดอยู่ในเขตเทศบาลตำบลแม่แรง ที่ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดงานหัตถกรรมทอผ้าฝ้ายทอมือ ซึ่งเดิมเป็นการทอเพื่อใช้ในครัวเรือน แต่เมื่อมีการทอมากขึ้น จึงมีการพัฒนาเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับครอบครัว ถ่ายทอดภูมิปัญญากระบวนการ รวมถึงกรรมวิธีต่างๆ สืบต่อมา เทศบาลตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและศักยภาพของชุมชน ที่ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้ามาช้านาน เรียกว่าที่ตำบลแม่แรง เป็นต้นกำเนิดของการทอผ้าฝ้ายที่เลื่องชื่อของจังหวัดลำพูน จนได้รับการพัฒนาส่งเสริมได้รับรางวัลมากมาย จากการร่วมคิด ร่วมทำของชาวบ้าน ไม่ให้ภูมิปัญญาการทอผ้านี้สูญหายไปตามกาลเวลา กลับจะยิ่งทำให้มีคนรู้จักงานหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือ ที่มีความโดดเด่น ประณีต งดงาม ทั้งลวดลาย และการทอ รวมทั้งการตัดเย็บ โดยใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ผ้าทอเป็นม้วน เสื้อผ้า หมวก ผ้าม่าน ผ้าปูที่นอน หมอน กระเป๋า กล่องกระดาษทิชชู่เป็นต้น การทอผ้าฝ้ายโดยใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่จะพิถีพิถันและเรียบง่าย โดยเริ่มตั้งแต่การปลูกฝ้าย การเก็บดอกฝ้าย การอีดฝ้าย การยิงฝ้าย การกิ๊กฝ้าย การปั่นฝ้าย การกวักฝ้าย การใส่โกงกว้าง การขีนหูก การทบฝ้าย การผัดหลอด การทอผ้าฝ้าย และการแปรรูป การปลูกฝ้าย ชาวบ้านที่นี่จะปลูกฝ้ายไว้ที่สวนหลังบ้าน ซึ่งเป็นฝ้ายพื้นเมือง มีอยู่สองพันธุ์ที่ปลูกกันมากคือ พันธุ์ที่ให้ปุยสีขาว และปุยสีน้ำตาลอ่อน ชาวบ้านเรียกว่าสีขี้ตุ่น หรือสีตุ่น เป็นพันธุ์ที่หายาก ไม่นิยมปลูก ชาวบ้านจะเริ่มปลูกฝ้ายราวเดือนพฤษภาคม และเก็บดอกฝ้ายราวเดือนพฤศจิกายน การเก็บดอกฝ้าย เมื่อดอกฝ้ายแก่มักจะร่วงหล่นลงพื้น จึงเลือกเก็บฝ้ายที่ร่วงนี้มาทำความสะอาด คัดสิ่งสกปรกที่ติดมากับฝ้ายออก แล้วจึงนำออกตาก ดูแมลงและคัดขี้ตาฝ้ายทิ้ง เอาชนิดที่ปุยสวย ฟู ขาว เมื่อคัดฝ้ายเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการอีดฝ้าย จากคำบอกเล่าของผู้ที่คลุกคลีกับการทอผ้ามาตั้งแต่เป็นเด็ก เล่าให้ฟังว่า อีดฝ้ายเป็นอุปกรณ์สำหรับปั่นเอาเมล็ดฝ้ายออกจากปุยฝ้าย อีดฝ้ายนี้ทำจากไม้ ประกอบด้วยส่วนที่เป็นเกลียว คล้ายฟันเฟือง เรียกว่าปูอีด มีสองอัน ทำหน้าที่ขัดกันเป็นฟันเฟือง เพื่อให้สามารถหมุนอีดฝ้ายได้ ส่วนที่ต่อจากฟันเฟืองเรียกว่า แม่เหืออีด มีไม้เล่มสอดไว้ เพื่อปรับขนาดความกว้างหรือแคบของช่องแม่เหืออีด ตามขนาดของเมล็ดฝ้าย เมื่อหมุนอีดฝ้าย เมล็ดฝ้ายก็จะออกมา ที่แม่เหืออีด จะมีผ้ารองรับฝ้าย เพื่อเป็นทางให้ฝ้ายไหลลงสู่ตะกร้า ขั้นตอนการยิงฝ้าย กง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการยิงฝ้ายหรือดีดฝ้าย มีลักษณะคล้ายคันธนู ตัวกงทำด้วยไม้ไผ่เหลาให้โค้ง ส่วนสายกงทำด้วยหวาย ปัจจุบันนิยมใช้เชือกไนล่อนแทน เพื่อมิให้ฝ้ายติดสายกง ซึ่งสายกงจะต้องมันและลื่น โขง คือกระบุงหรือตะกร้าสานขนาดใหญ่ ทำด้วยไม้ไผ่ ใช้ร่วมกับกง การยิงฝ้ายด้วยกง ต้องทำภายในโขง เพื่อมิให้ฝ้ายฟุ้งกระจาย และโขงต้องได้ขนาดยาวพอดีกับกง การกิ๊กฝ้ายจะใช้ไม้กิ๊ก ซึ่งทำจากไม้ไผ่เหลาให้กลม เหมือนไม้ตะเกียบ แต่มีขนาดยาวกว่าตะเกียบ ส่วนแป้นกิ๊กฝ้ายใช้เป็นแป้นรองในการกิ๊กฝ้าย จะทำด้วยไม้ หรือเอาเก้าอี้ หรือตั่งก๊อบมารองนั่งแทนแป้นกิ๊กฝ้ายก็ได้ เมื่อพันเสร็จหนึ่งลูก ก็จะถอดฝ้ายออกจากไม้กิ๊ก แล้ววางเอาไว้เพื่อทำลูกใหม่ต่อไป ขั้นตอนการปั่นฝ้าย อุปกรณ์ที่ใช้ในการปั่นฝ้ายได้แก่ โกงปั่นฝ้าย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั่นฝ้ายจากการกิ๊กฝ้ายให้เป็นเส้นด้าย เริ่มจากการนำเส้นด้ายที่ใช้เป็นเส้นเริ่มต้น ไปผูกไว้ในส่วนที่เรียกว่า แหว หรือแหวนของเผียนก่อน จากนั้นนำฝ้ายที่กิ๊กแล้วมาวางทาบใส่เส้นด้ายเริ่มต้น และใช้มือขวาหมุนเผียนให้วงล้อหมุน ส่วนมือซ้ายจะใช้ดึงฝ้ายกิ๊กที่วางทาบกับเส้นด้ายเริ่มต้น การทำเช่นนี้จะทำให้ใยฝ้ายหรือฝ้ายกิ๊กค่อยๆเชื่อมต่อกับเส้นด้ายเริ่มต้น กลายเป็นเส้นเดียวกัน ใยฝ้ายที่ถูกปั่นเป็นเส้นแล้ว จะถูกหมุนกรอไปอยู่ในส่วนที่เรียกว่า แหว คล้ายกรอด้าย เผียนจะมีขาตั้งข้างเดียว ก็เพื่อให้เผียนเอียงเข้าหาผู้ปั่นฝ้าย ซึ่งจะทำให้นั่งปั่นฝ้ายได้สบายขึ้นนั่นเอง จากนั้นจะทำการถ่ายเส้นด้ายจากแหวมาโค้งใส่ในเปีย จนกระทั่งหมดจากแหว แล้วทำการถอดเส้นด้ายออกจากเปีย จะได้เส้นด้ายเป็นวง แล้วบิดม้วนไว้เป็นเกลียว เรียกว่าใจฝ้าย จะนำไปผ่านกระบวนการย้อมสี หรือจะใช้สีธรรมชาติก็ได้ แล้วจึงแบ่งเส้นฝ้ายออกเป็นสองอย่าง คือใช้สำหรับเป็นเส้นยืน และเส้นพุ่ง การกวักฝ้าย ใช้โกงกว้างและบะกวัก บะกวักเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการต่อเส้นด้ายที่ผ่านการย้อมสีแล้ว หรือใช้สีธรรมชาติ นำใจด้ายไปสวมคล้องโกงกว้าง เอาปลายด้ายข้างหนึ่งไปผูกไว้ที่รูของกวัก แล้วนำบะกวักไปหมุนแกนไม้ที่เรียกว่า หางหิน จากนั้นหมุนบะกวักเพื่อต่อด้ายจากโกงกว้างไปสู่บะกวัก เมื่อด้ายหมดโกงกว้าง ด้ายทั้งหมดก็จะไปพันกันที่บะกวัก จากนั้นถอดบะกวักออกจากแกนหมุนหรือหางหินวางเอาไว้ เพื่อเอาเข้าขินต่อไป การขินหูกจะใช้ด้ายที่ปั่นมาจัดแยกด้ายเส้นยืนจากด้ายเส้นเดียว ที่พันอยู่กับบะกวัก ให้ด้ายอยู่กันเป็นชุดตามสีและจำนวนเส้นที่ต้องการ ด้วยหลักฮ้วนหรือผ่าขอขินหูก โดยการดึงเส้นด้ายจากบะกวักไปขึงไว้บนหลักฮ้วนด้ายไขว้ไปมา และด้ายต้องตึงเพื่อมิให้ด้ายไหลมารวมกัน ทำต่อไปจนกระทั่งด้ายหมดจากบะกวัก เสร็จแล้วถอดด้ายออกจากหลักฮ้วนหูก โดยการถอดสลับไปมา แล้วมัดด้ายที่ถอดออกมาให้เป็นชุดๆ ตามที่ด้ายฮ้วนสลับเอาไว้ ก็จะได้ด้ายเส้นยืน เพื่อเตรียมขึ้นกี่ต่อไป หากต้องการด้ายเส้นยืนที่มีขนาดยาว ก็สามารถขยายความยาวของหลักฮ้วนด้ายออกไป ด้วยลิ่มที่สอดไว้นี้ เมื่อได้ฝ้ายเส้นยืนแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการทบฝ้าย ใช้อุปกรณ์ประกอบด้วย โกงกว้างและโกงปัด โดยเริ่มจากนำฝ้ายที่ปั่นแล้วใส่ในโกงกว้างก่อน ทบเส้นฝ้ายรวมกันสองเส้น เพื่อให้ได้เป็นเส้นฝ้ายเดียวกัน จากนั้นเอาปลายด้ายข้างหนึ่งไปผูกไว้ที่โกงปัด แล้วหมุนแกนโกงปัด จึงจะได้เส้นฝ้ายที่เรียกว่าเส้นพุ่ง การผัดหลอด ใช้อุปกรณ์โกงกว้างกับโกงปั่นหรือโกงผัดหลอด โดยการนำด้ายที่ผ่านการทบจากการกรอด้ายเข้าหลอด แล้วจึงเอาหลอดด้ายนี้ไปต่อเข้ากับกระสวยด้ายที่กี่ทอผ้า มาถึงการทอผ้า นี่คือกี่ทอผ้า เครื่องมือที่ใช้ในการทอผ้า ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ ฟืม เป็นส่วนที่ใช้ร้อยด้ายขีน เขาฟืม ทำหน้าที่แยกเส้นด้ายเส้นยืน แต่ละเส้นเข้าสู่ฟืม ไม้ไกวหรือไม้ขัด เป็นไม้ไผ่สองอัน มีไว้ขัดด้ายเส้นยืนบนกี่ เพื่อปรับด้ายเส้นยืนให้พอดี ไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไป จะได้ผ้าทอออกมาสวยงาม สะป้าน สะป้านเป็นท่อนไม้ท่อนกลมๆ ใช้ม้วนผ้าที่ทอแล้ว ตำแหน่งของสะป้านอยู่ชิดกับที่นั่งของช่างทอ ใช้หมุนเข้าหาตัว เพื่อเก็บผ้าที่ทอเสร็จแล้วเอาไว้ เพื่อจะได้ทอส่วนที่เหลือ หลังจากนี้จะเป็นวิธีการเอาฝ้ายเส้นยืนเข้ากี่ แล้วทอฝ้ายเข้าตะกอ หรือการสืบหูก ซึ่งมีทั้งหมด 240 เส้น รวมกันได้อยู่ 6 หลบ หรือทบ โดย 1 ทบจะมี 40 เส้น กระสวยหรือสวย ใช้สำหรับใส่ด้ายเส้นพุ่ง เพื่อร่อนด้ายในการต่อลายหรือขึ้นลาย ทำด้วยไม้ มีลักษณะคล้ายเรือยาว ด้ายเส้นพุ่ง คือด้ายที่ได้จากการปั่นฝ้าย มีสีสันตามลายที่ช่างทอต้องการ ตรงส่วนล่างของกี่จะเห็นไม้ตีนย่ำ ใช้เหยียบเพื่อสับด้ายเส้นยืนให้ห่างออกจากกัน แล้วร่อนด้ายด้วยกระสวยไปมา หวีขนหมูใช้สำหรับหวีด้ายเส้นยืน เพื่อไม่ให้ด้ายพันกันระหว่างที่ทอผ้า หวีขนหมูทำมาจากขนหมูป่าหายาก ปัจจุบันจึงนิยมใช้แปรงซักผ้าขนนุ่มๆแทน ผ้าฝ้ายที่ผ่านการทอแล้วจะถูกนำมาแปรรูป ออกแบบ ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า ผลิตภัณฑ์ของใช้จิปาถะ ทันสมัย ตามที่ตลาดต้องการ โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะเศษวัสดุที่เหลือสามารถสร้างสรรค์เป็นมูลค่าได้ทั้งนั้น จะเห็นได้ว่าผ้าฝ้ายทอมือที่เราสวมใส่อยู่นี้ ต้องผ่านกระบวนการ ขั้นตอน กรรมวิธีการผลิตที่ยุ่งยาก ซับซ้อน และต้องใช้ความชำนาญเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันมีให้เห็นไม่กี่แห่ง เพราะผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายทอมือ มีคุณสมบัติเด่นคือ สวมใส่ง่าย ไม่ร้อน แถมยังทันสมัยอีกด้วย ที่สำคัญ ราคาไม่แพง ส่วนวิธีการดูแลรักษาผ้าฝ้าย ก็เพียงซักด้วยมือ และตากในที่ร่ม ผ้าฝ้ายทอมือ ยิ่งใช้ ยิ่งสวมใส่ จะยิ่งแน่น เพราะมีเส้นใยจากธรรมชาติ จะขยายตัวเมื่อผ่านขั้นตอนซัก จึงเป็นผ้าที่มีความทนทาน และคุ้มค่าต่อการใช้งาน คุ้มราคา ในยุคภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้